ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามี Samsung A10 ติด Gmail นะครับ นะครับ ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะติด Gmail ไม่สามารถที่จะ ข้ามหน้านี้ไปได้นะครับ โหลดโปรแกรม Easy Samsung มานะครับ แล้วก็ติดตั้งลงเครื่อง PC เราไว้ก่อนนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ หลังจากติดตั้งก็ให้ทำการเปิดโปรแกรมนะครับ เสียบสาย USB ต่อกับคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ เข้าหน้าที่ติดล็อก Gmail อยู่นะครับ แล้วก็กด FRP Bypass ที่ตัวโปรแกรม จากนั้นจะมีสี่เหลี่ยมขึ้นมาที่หน้าจอเราให้กดดูนะครับ มันจะเข้าไปที่ YouTube ได้ จากนี้ก็ถอดสายออกได้แล้วครับ ถ้าขึ้นโคมก็ให้กดยอมรับนะครับ ครับให้กดตาม ขั้นตอนนะครับ จะเข้ามาหน้าที่ Google นะครับให้พิมพ์ FRP File Bypass ให้เราเลือกติดตั้ง Setting Switch APK นะครับ เลือก Smart Setting จากนั้นให้เลือก FRP Bypass เพื่อที่จะการติดตั้งนะครับ จากนั้นก็เลือก Set Lock Screen นะครับ ให้เราตั้งค่า Lock Screen ที่เราจำได้นะครับ อันใหม่เข้าไป จากนั้นให้เราเลือก Gallery Store นะครับ